Cùng trọng tài người Hàn Quốc xác định là đã có một tình huống dùng tay chơi bóng của Hồ Tấn Tài và đã có va chạm xảy ra giữa số ba. Dùng tay chơi bóng của Hồ Tấn Tài và đã có va chạm xảy ra giữa số ba.
สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame อีกแล้วนะฮะหลังจากที่ดูคลิปข้างต้นไปแล้วนะครับผมระหว่าง NGOC HAI กับ TEERATORN บุญมาทันนะครับผมโอ้โหเกือบมีเรื่องกันแล้วนะครับผมในแมตช์การแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ นะครับผมมิซูบิชินะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ครับผมโอ้โห TEERATORN ของเราเนี่ยโดนสาวหมัดใส่ครับผมเกือบเลยฮะดีฮะที่แยกกันได้ครับผมในเมื่อเจตจำนวนมาขนาดนี้แล้วฮะ NGOC HAI ของเรากับ TEERATORN ต้องมีนะฮะ payback ล้มกันสักแมตช์ดูครับผมในสนามบอลตีเกมไม่ได้ฮะเราจัดให้เลยครับผมกับ WWE ครับผมระหว่าง NGOC HAI กับ TEERATORN บุญมาทันครับผมนี่เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูแมตช์การแข่งขันแมตช์นี้กันได้เลยนะครับผม เปิดตัวมาแล้วครับผมกับ NGOC HAI ของเรานะหูยเพลงชาติของเขาขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ครับผม เป็นแมตช์การฮะแข่งขันนี่ครับผมในศึกฮะคนชนคน WWE นะฮะ WWE นั่นเองครับผมเดินมาฮะในเพลงชาติของเขาครับผม NGOC HAI นี่ฮะเป็นคนนะฮะสัญชาติเวียดนามนะครับผมเล่นในตำแหน่งฮะกองหลังเช่นเดียวกับ TEERATORN นะฮะใส่เบอร์สามเหมือนกันด้วยนะครับผมนี่ฮะเดินมาอัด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 นี่ฮะอืมนี่ครับผมโอ้โหเข้านะฮะมาในเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่แหละฮะเดินอัดอัดอัดเหมือนกันนะฮะอ่าฮะ พิงสักหน่อยมาเลยเจ้าอุ้ม เดี๋ยวแกเจอฉันอย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะมาแล้วฮะขึ้นเวทีมารอก่อนครับผมนี่แหละครับผมมารออุ้มของเราฮะเพลงชาติไทยของเรามาแล้วครับผมตัวแทนของประเทศไทยของเราฮะนั่นก็คือนะฮะคนนี้นะครับผมเจ้าอุ้มครับผม TEERATORN บุญมาทันนั่นเองครับผมนี่เลยครับผมนี่นะ นี่ฮะ เป่าฮะกำปั้นรอเลยครับผมนี่ฮะเดินมาเหมือนกันครับผมนี่ฮะควงมือก่อนเดี๋ยวเจอผมแน่นะฮะเดี๋ยวเจอผมแน่นะฮะผมงอกไห่ก็งอกไห่เธอนี่ครับผม ใส่ชุดมาเต็มยศนะฮะแล้วก็เล่นตำแหน่งเดียวกันนะฮะกองหลังเบอร์สามเหมือนกันอีกต่างหากครับผมนี่ครับผมมาสนับสนุนด้วยนะฮะเสื้อวอลลิกครับผมให้กับทีมชาติไทยส่วนนะฮะแกนสปอร์ตนะฮะผมเป็นของสปอนเซอร์ติดเสื้อของทีมชาติเวียดนามครับผมนี่ฮะเดี๋ยวแมตช์การแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมมาทั้งคู่ก้าวขึ้นสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยกันทั้งคู่เลยนะครับผมนี่ฮะเคารพเพลงชาติสักหน่อยมาแล้วครับผมนี่นะฮะวอร์มหน่อยนะฮะ NGOC HAI ของเรานะฮะกับ TEERATORN บุญมาทันครับผมกรรมการให้สัญญาณครับผมพร้อมทั้งคู่แล้วก็เป้งครับผมมาเลยฮะจังหวะนี้เตะไปก่อนสาวหมัดไป <laughs> เต็มหน้าแล้วยังไงครับผมแล้วก็กระโดดสาวหมัดใส่ <laughs> เต็มหน้า NGOC HAI เลยฮะในสนามบอลห้าวเหรอห้าวเหรอจับแขนขึ้นมาแล้วยังไงถีบหน้าอกไปถีบถีบถีบอย่าห้าวกับพี่อย่าห้าวกับพี่นี่ครับผมอุ้ยหลบได้ครับผมแล้วไง NGOC HAI ของเรากดคอเลยโดนกระทุ้งท้องเข่าไปอุ้ยโดนสวนนะฮะโดนสองตุยท้องแล้วยังไงครับผม เขาเข้าลอยไปโอ้โหโอ้โหเราก็เจ็บพอดูเลยฮะโดนงอกไห่ดึงขึ้นมาครับผมแล้วยังไงโอ้โหเข่าไปเต็มหน้าครับผมงอกไห่ของเราครับผมฝีมือใช้ได้เลยฮะแล้วก็ขึ้นไปนะฮะบนเสาแล้วกระโดดลงมาหรือเปล่ากระโดดลงมาแล้วก็ทับโอ้โห เต็มหน้าTEERATORNเลยฮะแล้วก็จับกดทันทีเลยครับผมกรรมการนับหนึ่งฮะนับสองครับผมอุ้ยได้แค่สองนะครับผมโอ้ยงอกไห่ของเรากำนะฮะกุมขมับเลยฮะนี่ฮะนี่ฮะ เดี๋ยวโดนต่อเดี๋ยวโดนต่อยังไงฮะเด้งเชือกมาแล้วก็อุ้ยโดนTEERATORNนะฮะตัดขาไม่ได้ครับผมTEERATORNฟื้นแล้วครับผมจับงอกไหขึ้นมาแล้วไม่ไม่ไม่ไทยตีเข่าศอกกลับเตะแล้วก็อุ้ยเข่ายอดหน้ารู้จักไม่ไม่ไม่ไทยน้อยไปซะแล้วจับขึ้นมาอีกกระทืบหลังกระทืบหลังยังไงต่อกระทืบหน้าเนี่ยฮะบิดตัวยังไงพับแขนแล้วฮะจับแขนอีกข้างมาครับผมนี่ฮะหมัดนี้ที่สาวใส่พี่เลยนี่ฮะแล้วก็ดัดแขนเลยครับผมอุ้ยโหแท็กกระทืบอีกทีนึงอุ้ยเข่าลอยเต็มหลังเลยครับผมจับงอกไข่ขึ้นมาอีกทีนึงแล้วยังไงซ้ำอีกทีนึงกระทืบหลังซ้ำนี่อย่าห้ามกับพี่ถีบหน้าซ้ำนะฮะแล้วยังไงฮะดัดแขนอีกแล้วครับผมนี่แขนซ้ายดัดแล้วมาดัดแขนขวาต่อครับผม ดัดแล้วเจ็บโอ้ยโอ้ยปล่อยผมไม่เจอนะกระทืบหลังซ้ำอีกทีนึงด้วยเข่าลอยไปเนี่ยฮะดีฮะรู้จักไหมว่าไทยไหมก็ไข่แล้วโอ้ยลิ้นปีสับหน้าลิ้นปีแล้วก็ก้านคอสิครับผมไม่ต้องซ้ำโอ้โหแล้วกระทืบเตะหลังไปหนึ่งทีแล้วเด้งเชือกแล้วก็ทับไปอีกหนึ่งรอบครับผมแล้วก็กดเลยครับผมTEERATORNของเรานะฮะทำไงกรรมการนับหนึ่งอุ้ยนับจะสองครับผมอุ้ยแรงยังมีอยู่เลยงอกไข่เจอTEERATORNจับหัวอะไรไงแล้วก็ยังไงครับผมค่อมเลยฮะแล้วก็ตีหน้าตุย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 หน้าเอาเลยเอาเลยจับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วยังไงต่อตุยท้องลิ้นปีเข้าไปจับกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็แบกครับผมแล้วก็ยังไงฮะไปกระแทกเสาสิครับผมเต็มหน้าเลยครับผมTEERATORNของเราฮะไม่รอช้ายังไงครับต่อแล้วก็อุ้ยเข่าเต็มหน้าเลยครับผมแล้วขึ้นเสาและTEERATORNของเราจะทำยังไงกับท่านี้กระโดดอุ้ยไม่โดนฮะงอแห่งเราฟื้นขึ้นมาแล้วครับผมจับTEERATORNจากด้านหลังแล้วยังไงหูยศอกไปที่เต็มหน้าของTEERATORNเลยฮะหนีเต้นโชว์เต้นโชว์โอ้ยนี่ฮะโอ้ยวิ่งมาชนกันเฉยฮะแล้วยังไงจับคอกันต่อแล้วก็ยังไงครับผม ยกอุ้ยเข่าเต็มท้องเลยฮะอุ้ยก็แข่งของเราฮะขึ้นเสาแล้วนะฮะTEERATORNจะฟื้นทันไหมฟื้นทันไหมยังไงยังไงจับงกไห้ทุ่มลงมา โอ้โห โมจะเก๊กท่าอยู่ข้างบนเสานะฮะแล้วก็กดเลยฮะนับหนึ่งครับผมนับสองฮะได้อุ้ยเกือบครับผมได้แค่สองTEERATORNของเรานะฮะโอ้ยจานจานดูหน่อยจะสามแล้วนะฮะแล้วก็จับงกไห้ขึ้นมาอีกทีนึงแล้วก็โอ้ยกระโดดนะฮะใช้หมัดลอยเลยฮะแล้วก็กระโดดม้วนตัวโอ้ยกดลงไปเจ็บเหมือนกันครับผมแล้วก็กระทืบไม่โดนแล้วงอกไห้ของเรานะฮะแล้วก็โอ้ยคอมเหมือนกันครับผมแล้วก็ตุยหน้าคืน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 อย่าอย่าคิดว่าทำผมเป็นคนเดียวนะครับผมแล้วขึ้นเสายังไงครับผมลูกนี้กระโดดมาแล้วก็ทุนทอตันเต็ม โอ้โหสลบกลางอากาศแล้วครับผมโอ้โห โหนับหนึ่งครับผมนับสองฮะนับสามครับผมโอ้โห เจอฮะโอ้โหหมัดเคาน์เตอร์กลางอากาศเลยครับผมกระโดดลงมาใส่หมัดTEERATORNพอดีเลยครับผมสลบกลางอากาศเลยฮะลูกนี้ครับผมโอ้โห ไปดูภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งครับผมนี่ฮะกระโดดมาแล้วแล้วก็สวนไปด้วยหมัดเต็มหน้าเลยครับผมสลบกลางอากาศเลยฮะTEERATORNของเราชนะไปครับผมแมตช์นี้นะครับผมโอ้โห นะฮะในเมื่อซัดกันในสนามไม่ได้ฮะก็จัดกันในสนามมวยปล้ำไปเลยครับผมมาวันนี้GaoGameก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมอยากให้ใครไฟกับใครบอกต่อกันได้เลยครับผมวันนี้GaoGameไปก่อนนะครับสวัสดีครับ